สวัสดีครับ วันนี้เอามีดแบรนด์จีนนะครับ ของแท้แบรนด์จีนนะ ไม่ใช่ของก๊อปของอะไรนะครับ เป็นของแท้แบรนด์จีนมาให้ชมกันอีกหนึ่งตัวนะครับ กับแบรนด์นี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าผมอ่านถูกไหมครับ มันอ่านค่อนข้างยากนะครับ แต่คิดว่าจะอ่านว่า Shooziz นะครับ Shooziz Shooziz อะไรประมาณนี้แหละ นะฮะเอามาให้ชมกันนะครับ กับรุ่นผมดูก่อนนะ ชื่อรุ่นมันจำค่อนข้างยากนะ นี่ครับ XUN116 นะครับ ชื่อรุ่นมัน นะครับ เป็นวัสดุใบมีด D2 นะครับ ด้ามจับเป็น G10 นะครับ ประมาณนี้ มีหลายสีให้เลือกนะครับ มีสีดำด้วยนะครับ แต่นี้ผมได้มาจากการประมูลเพจ EDC The Best Thing นะครับ ก็ไปประมูลได้นะครับ ถ้าใดสนใจนะครับ เป็นของแท้นะครับ งานประกอบดีแน่นปึกนะครับ เดี๋ยวมาดูในกล่องกันแล้วกันเนาะมันมีอะไรให้บ้างนะครับ เป็นกล่องสไลด์ออกมาอย่างนี้นะครับ วันนี้เสียงอาจจะเพี้ยนๆหรือว่าพูดจาอะไรผิดปกติไปก็ขออภัยนะครับ ไม่ค่อยสบายนะครับ มีผ้ามาให้หนึ่งผืนนะครับ ผืนใหญ่เลยนะ ผ้าเช็ดมีด หรือท่านจะไปแปรงไว้เช็ดอย่างอื่นก็ได้นะครับ เช็ดเป็นตรงแว่นตานะครับ เป็นผ้าเขาเรียกว่าผ้าอะไรนะ Magic Fiber หรือเปล่าฮะหรือ ไมโครไฟเบอร์อะไรหรือเปล่า ผมจำชื่อผ้าไม่ได้นะ ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็มีปั๊มโลโก้ตรงนี้โลโก้เขาเท่ดีนะครับ เป็นสัญลักษณ์แบบนี้ มีผ้ามาให้หนึ่งผืนนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้ใช้หรอกไอ้ผ้าพวกนี้ผมเก็บไว้ในกล่อง มีผ้ามาให้หนึ่งผืนนะครับ แล้วก็จะมี ตัวนี้ เป็นชื่อแบรนด์นะครับ แล้วก็มีตรงนี้เป็นคล้ายๆนามบัตรนะครับ คล้ายๆกับนามบัตร มีรูปวาดมาให้ด้วย เท่ดีเหมือนกันนะ ไม่ค่อยเห็นแบรนด์ไหนให้มาเยอะขนาดนี้นะครับ แล้วก็มีใบนี้อีก เว้ยให้มาเยอะดีนะฮะ เป็นลายเซ็นนะครับ โมเดล Serial Number นะครับ วันที่ ปึ๊บ ตรงนี้ แล้วก็มีมาอีก โอ้โห เยอะแยะนะครับ กระดาษไม่รู้จะให้มาทำไมเยอะแยะนะครับ ไม่รักโลกเหมือน Apple เลยนะครับ <laughs> เป็นใบ คู่มือนะครับ ตัวนี้ ก็ประมาณนี้ ไม่ได้มีน็อตสำรองหรือว่าแหวนสำรองไว้ให้นะครับ มีแค่นี้นะครับ ให้กระดาษมาเยอะเชียว ครับ เดี๋ยวมาดูที่ตัวมีดกันแล้วกัน นะฮะ ตัวมีดของเขา ราคาขายเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันพันกว่าบาทหรือเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมประมูลได้มาราคาไม่ถึงพันนะครับ ก็ หนึ่งเลยคือชอบรูปทรงมันนะครับ ก็เลยไปประมูลนะครับ แล้วก็ชนะ มาก็เลยได้มานะครับ จากเพจของ เพจ EDC The Best Thing นะครับ ที่เป็นพันธมิตรกับเราอยู่เนาะตอนนี้ ดูภายนอกเนี่ยเป็นมีดขนาดแบบ เขาเรียกว่า ขนาด full size เลยนะครับ ขนาดใช้งานเลยนะครับ ใบมีดก็ใหญ่ด้ามก็ใหญ่นะครับ น้ำหนักเนี่ย กลางๆนะครับ กลางๆค่อนไปทางเกือบๆจะหนักนิดๆแหละ น่าจะประมาณ 140-150 กรัมได้นะครับ แล้วก็มี subframe ด้านในเนี่ยหนาปึกปักรู้เลยว่าแข็งแรงนะครับ ตัวนี้ มีโลโก้ตรงนี้นะฮะ ผมชอบโลโก้เขามากเลย มันเท่ดีนะฮะ ด้ามจับเป็น G10 นะครับ คลิปเหน็บนะฮะ คลิปเหน็บ เสียดายไม่ใช่คลิปเหน็บ Deep Carry นะครับ เป็นคลิปเหน็บแบบธรรมดาแล้วก็แบบ เนี่ยข้อพิจารณาของผมนะครับ ที่ผมไม่ชอบคือคลิปเหน็บด้ามมันโผล่ไปนิดนึง โผล่มากไปหน่อยนะครับ เวลาพกเนี่ยมันจะ ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ดูคนเขามองเขาจะรู้เลยว่าเราพกมีดนะครับ แต่ถ้าท่านใดที่พกกับ กระเป๋าคาดเข็มขัดกระเป๋า คาดอกอะไรพวกนี้ก็ได้สบายๆนะครับ มีปัญหาเรื่องพกพวกนี้อยู่แล้ว ประมาณนี้ ครับ ระบบเปิดมี 2 แบบนะครับ เป็น front flipper นะครับ front flipper ท่านใดที่รู้สึกว่าเปิด front ไม่ค่อยเป็นเปิดยากเนี่ย ผมแนะนำให้ซื้อมีดตระกูลเบลูก้าไปหัดเปิดนะครับ ผมก็หัดเปิดกับมีดตระกูลนั้นนะครับ วงสวิงเขาดีจริงๆนะครับ แล้วก็น้ำหนักตัวใบมีดในการเหวี่ยง เนี่ยแบบสุดยอดนะครับ ก็คือเปิดง่ายเลยแหละ เหมาะสำหรับมือใหม่หัดเปิดเลย ผมก็ไปหัดกับตัวเล่มนั้นนะครับ ส่วนตัวนี้เปิดง่ายไหม เปิดง่ายครับ เปิดง่ายนะครับ เพราะเนื่องจากมันมี ร่องตรงนี้เอาไว้เกาะกับนิ้วมือนะครับ แล้วทรงใบมีดมันโคตรเท่เลย เห็นไหม ใบมีดเนี่ยยาวประมาณ 3.5 ถึง 3.7 นิ้วเลยนะครับ นี่ฮะ วัสดุใบมีดก็เป็น D2 นะครับ อีกระบบเปิดหนึ่งก็จะเป็น thumb hole นะครับ ดีไซน์มาได้แบบแปลกตาดีนะ ดูล้ำๆดีนะครับ นี่สามารถดีดเปิดอย่างนี้ได้นะครับ ดีดเปิดได้ แล้วก็เปิดปกติกับนิ้วโป้งก็ได้นะครับ ชึบ นี่ฮะ เปิดใช้งานธรรมดา นะครับ ทรงใบมีดเนี่ยเป็นทรง drop point ธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่มีการตัดเส้นสายได้แบบดูเท่มากเลย แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ เท่าที่ผมจับดูนะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดเคยเล่นมีดแบรนด์พวก Petrified Fish นะฮะหรือว่า Kubi เนี่ย งานใกล้เคียงกันเลยนะ แต่ไม่ได้ใกล้เคียงกับตัวท็อปของมันนะครับ หมายถึงว่าใกล้เคียงกับตัวแบบ เริ่มต้นหรือตัวกลางๆของเขาเลยนะครับ ถือว่าสูสีกันเลยนะ งานประกอบเนี่ย ผมให้สูสีเลยนะ สูสีกับแบรนด์ Petrified Fish นะผมว่างานพอกันเลย ส่วนตัวนะ ผมว่างานพอกันเลย ก็คือซื้อมาใช้งานได้แบบสบายๆใจได้ ไม่ต้องกลัวเรื่องงาน QC เลยนะครับ งานปึกปักนะเก็บงานเนี้ยบ นะครับ แล้วดู มีดแบรนด์จีนนะครับ ใครที่ เรียกได้ว่ายังไม่เปิดใจให้กับมีดแบรนด์จีน หรือดูถูกมีดแบรนด์จีนคิดสมัยนะครับ งานเข้าไปไกลแล้วนะครับ ถ้าเป็นแบรนด์แท้เนี่ย center เป๊ะนะครับ ด้ามจับ G10 มี subframe มีตัว frame เป็นสแตนเลสนะครับ หนาปึกปัก ตัว back spacer เป็นพลาสติกนะครับ ตรงนี้ยาวเลยนะครับ คลิปเหน็บก็ไม่สามารถย้ายฝั่งได้นะครับเหมาะสำหรับคนพกข้างขวา นะครับ ระบบเปิดก็บอกไปแล้วนะครับ ใบมีดเป็น D2 นะครับ ใบมีดเนี่ยทำผิวมาแบบ ซาตินนะครับ เป็นแบบปัดเงานะครับ มียิงโลโก้เลเซอร์มาตรงนี้ อ่านว่าโลโก้แบรนด์เขานะครับอ่านว่า Shooziz หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะไอการออกเสียงเนี่ยมันอ่านยากจริงๆนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ มี D2 นะครับ บอกชนิดเหล็กนะครับ แล้วก็ XUN 116ส่วนอีกฝั่งนึง เขียนว่า F ทับ Y นะครับ 187 อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นตัวเลขอะไรนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเลข ของ ตัวล็อตการผลิตหรือเปล่า หรืออะไรก็ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวถ้าได้คำตอบจะมา บอกอีกทีนะครับ ตัวด้ามจับใบมีดจับถนัดมือเลยนะครับ มีร่องเว้าเข้าไปอย่างนี้เนี่ยมี เอาไว้กันนิ้วตรงนี้นะครับกันลื่นนะครับ ด้านบนมี jimping กันลื่นนะครับ2จุดเลยนะครับ จุดนี้ แล้วก็จุดที่ใบมีดนะครับ ออกแบบมาได้ฉลาดเลยนะ เป็น front flipper ด้วย แล้วก็เป็นที่วางนิ้วเวลาเปิดด้วยนะครับ เนี่ยแล้วเวลาเปิด front flip เนี่ยมันเท่มากเลยนะครับ ใครที่ เล่นมีดแล้วยังเปิดไม่เป็นไปหัดเปิดซะนะครับ แล้วท่านจะชอบนะครับ ติดใจแบบผมนะครับ มันเปิดเท่มากเลย เปิดได้หลายแบบ เนี่ยไม่ดีดออกได้อย่างนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยมันเปิดเท่คล้ายๆกับเปิดไฟแช็กนะฮะ เปิด front flip เนี่ย ทรงใบมีดก็เหมาะกับการใช้งานดีนะครับ ไม่ได้รับคมยากอะไรนะครับ มีการตัดเส้นสายมาได้แบบ สวยงามนะครับ เห็นไหมครับ เป็นเหลี่ยมๆ มันเหมือนมีด แนว เขาเรียกอะไรอะ เหลี่ยมๆเป็นแนวแบบเหมือนยุคอนาคตล้ำๆหน่อยอะครับ ประมาณนั้นนะ เป็นออกแนวเหลี่ยมๆ แต่ที่ผมไม่ชอบเลยคือคลิปเหน็บนี่แหละ ผมไปดูรีวิวของฝรั่งเนี่ยเขาดัดแปลงโดยการ แกะคลิปเหน็บออกเนาะแล้วก็ดัดให้มันกลับทางมาเป็นอีกฝั่งหนึ่งเป็นคลิปเหน็บแบบ drip carry อันนี้น่าสนใจนะฮะ ท้ายเรื่องนี้ผมไม่ได้ขายซะก่อนนะ เดี๋ยวจะลองทำดูนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่า มันถูกดัดมาแล้วรอบหนึ่งอะถ้าเราไปดัดซ้ำอีกรอบความแข็งแรงมันอาจจะลดน้อยลงนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับ แต่ตัวนี้ยังไม่ได้พกใช้งานเลยนะครับ เป็นมีดที่ซื้อประมูลมาแล้วก็ อยู่ในตู้อย่างเดียวนะครับ เนื่องจากช่วงนี้พายุเข้าเนาะก็เลย ยังไม่ได้พกมีดพวก D2 เท่าไหร่นะครับ กลัวน้องหนิมมานะครับ น้องหนิม นะฮะ เรียกได้ว่าอยู่ยาวๆเลยนะครับ ลืมบอกไประบบล็อกของเขาเป็น liner lock นะครับ liner lock ก็ประมาณนี้ ทำมา เยื้องออกมาจากตัว frame lock นิดนึงนะครับ เห็นไหมฮะที่ไว้กด บางรุ่นเนี่ยทำมาพอดีกันเลยกดโคตรยากนะครับ อันนี้กดง่ายนะครับปลดล็อกง่าย ตัวโคนมีด คมของโคนมีดเนี่ย เกือบจะสุดเลยนะ อยู่ประมาณนี้เลยนะ ก็ ถามว่าอันตรายไหมเวลาพับเก็บอย่างนี้ก็ ไม่ได้อันตรายมากนะครับ แต่ก็ เสียวๆอยู่นะครับ ท่านใดที่เป็นมือใหม่ก็ แนะนำว่าให้หัดเปิดปิดมีดให้คล่องก่อนนะครับ ก่อนจะพับเปิดก่อนจะพับเก็บเร็วๆนี่ฮะประมาณนี้ ก็เอามาให้ชมกันนะครับกับ ยี่ห้อที่อ่านออกเสียงโคตรยากนะครับ แต่ในกลุ่มเขาชอบเซลกันว่าเป็นมีดชูสีมีดชูสีนะครับ อันนี้มันน่าจะอ่านว่าชูซิสนะครับ ชูซี่ก็ได้นะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับเรื่องการออกเสียง เป็นมีดแบรนด์จีนอีกแบรนด์หนึ่งที่แนะนำเลยนะครับ งานพอๆกับแบรนด์ Petrified Fish นะครับ ท่านใดที่ชอบรูปทรงมันแปลกๆ ล้ำๆอย่างเงี้ย แนะนำให้ซื้อได้เลยนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับอยู่เรทหลัก ร้อยก็มีนะครับ หลักพันกว่าบาทถึง 2,000 ก็มีนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ฝากไว้กับ ท่านใดที่ ยังไม่เคยลองใช้มีดแบรนด์จีนนะครับ ที่เป็นของแท้นะ แล้วก็ที่เป็นแบรนด์มีชื่อเสียงหน่อยนะครับ แนะนำให้ลองเปิดใจดูนะครับ งานเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเลยครับ งานแข็งแรงปึกปักนะครับ แต่ข้อดีแล้วกัน ข้อดีก่อนเนาะ คือราคาถูก มีให้เลือกเยอะ นะครับ งานประกอบดี เหมาะสำหรับการใช้งานนะครับ ส่วนข้อพิจารณาเนี่ยสำหรับผมนะสำหรับตัวผมเองเนี่ย คือถ้าท่านคิดว่า จะซื้อมาเล่นป๊อปแป๊บแล้วอยากขายต่อเนี่ย แล้วท่านซีเรียสเรื่องราคาขายต่อเนี่ย เหมือนอย่างพวก มีดแบรนด์ Spyderco อย่างเงี้ยซื้อมา 1,500 อันนี้สมมตินะครับ มือ 1,500 ขายต่อจริงๆอาจจะได้ 1,300 ถึง 1,400 ก็คือกำไร ไม่ใช่ทุนมันไม่ได้ลดเยอะ ครับแต่ถ้าเป็นมีดแบรนด์จีนพวกนี้ท่านต้องทำใจเผื่อไว้นิดนึงนะครับ มันเป็นมีดเหมาะสำหรับการใช้งานเนาะแต่จะสะสมก็ได้นะครับ มีดตัวที่สวยๆที่เราอยากสะสมนะครับ แต่เวลาขายต่อเนี่ยท่านต้องทำใจไว้นิดนึง คือราคามันอาจจะ ลดเยอะหน่อยนะครับ อย่างเช่น สมมติเล่มนี้ซื้อมา 1,500 เท่ากัน นะแบรนด์ดังๆอย่าง Spyderco Hood Steel อาจจะขายได้ 1,300 ต่ำสุดคือ 1,200 อ่ะแล้วแต่สภาพนะ แต่ไอตัวเนี้ยอาจจะ ได้น้อยกว่านั้นนะครับ อย่างซื้อมา 1,500 เนี่ยท่านอาจจะขายได้แค่ 1,000 เดียว เต็มที่ 1,200 ไม่ก็ 700-800 นะครับ เนื่องจาก มันไม่ใช่แบรนด์ดังมากหนึ่งเลย แล้วก็คนไม่ค่อยรู้จักนะครับ นะฮะ ก็คือชื่อเสียงนั่นแหละ แรกๆคืออันดับแรกๆเลยคือชื่อเสียงนั่นแหละ ครับ แล้วคนก็คิดว่าแบรนด์จีนเนี่ยมันยัง คนยังเข้าใจผิดว่าแบรนด์จีนงานมันยังไม่ค่อยดีมากด้วยนะครับ เนื่องจากเขายังไม่ได้เปิดใจ แต่ถ้า ท่านเข้าไปในกลุ่มที่เขาเล่นมีดแบรนด์จีนจริงๆเนี่ยก็มีหลายท่านมีเยอะนะครับที่ท่านเปิดใจแล้วก็ ชอบนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นผมนะครับ คนหนึ่งที่ ชอบมีดแบรนด์จีนเหมือนกันนะครับ ซื้อมาใช้งานได้เนี่ย สบายๆซื้อมาเล่นได้สบายๆนะครับ มันดีไซน์แปลกตาดี แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ มีข้อสงสัยอะไรก็ สอบถามมันเข้ามาได้ในคอมเมนต์นะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็อาจจะไม่เต็มร้อยเท่าไหร่เนื่องจากไม่สบายนะครับ ก็ขออภัยไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ปิดคลิปด้วยตัวนี้เลยนะครับ มีดชูสีเชิญยิ้มนะครับ หรือชูสีชูซิสชูซี่ก็ได้นะครับ โอ้ยอ่านยากจริงๆนะครับ XUN116 ครับ อันงามอันนี้นะครับ สวยงามกับฟอนต์ฟิปนะครับ โคตรแจ่มเลยนะครับ ราคาไม่แพง